สวัสดีค่ะ แนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ของแนนนะคะ ชื่อว่าบาบิโกะค่ะ ก็ลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นผงค่ะ เป็นสารสกัดนะคะ เรียกว่า เอส โอ ดี ซึ่งสกัดจากเมลอนสายพันธุ์พิเศษจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วิธีการทานนะคะก็ง่ายมากๆเลยนี่แค่ฉีกซองนะคะ แบบนี้แล้วก็ เอาเข้าปากนะคะ แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ทานง่ายๆ สวยได้ในช็อตเดียวค่ะ ทำไมถึงชื่อบาบิโกะล่ะคะ ก็บาบิโกะมาจาก Baby Face ค่ะ กินแล้วเนี่ยผลที่ได้ก็คือหน้าของเราจะเด็กขึ้นนะคะ พวกสิวผดนะคะ สิวต่างๆ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น เพราะว่าสิวจะหายไปนะคะ รวมถึงเรื่องของการปรับสมดุล แล้วก็เรื่องของการที่เราทานเยอะแล้วนอนหลับได้ยาวแล้วก็ลึกด้วยค่ะ การที่เราทานหนึ่งซองเนี่ยนะคะ เราสกัดมาจาก เมลอนเนี่ยสามสิบมิลลิกรัม ก็จะเท่ากับเมลอนถึงเจ็ดลูกด้วยกันนะคะ คิดดูสิคะว่าโอ้โหมันจะเข้มข้นขนาดไหน เพราะว่าเราสกัดแต่เนื้อเมลอนเน้นๆใส่เข้ามาเลยนะคะ รวมถึงก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆ อย่างเช่นมีคอลลาเจนด้วยนะคะ มีวิตามินซีด้วย แล้วก็มีสารสกัดจาก acerola cherry ด้วย เรียกว่ากินแค่บางคนก็สามวันก็เห็นผลแล้วนะคะ บางคนที่มีปัญหาเยอะๆหน่อยเนี่ยก็กินวันละสองซองเช้าเย็น ผลที่ได้จากการทานอย่างต่อเนื่องนะคะ หน้าใสไร้สิวนะคะ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ปลอดภัยแล้วก็ทันสมัยนะคะทำให้ลงลึกไปถึงเซลล์ผิวชั้นบน โดยที่ไม่ต้องไปกินสเต็มเซลล์ค่ะ ทำไมถึงเลือก JoinAndCoin ใช่ไหมคะ คือแนนก็ติดตาม JoinAndCoin มานานนะคะ แล้วก็เห็นถึงวิสัยทัศน์ของท่านประธานนะคะ รวมถึงที่นี่มีเครือข่ายที่กว้างขวาง แล้วก็มีแม่ทีมที่เก่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าจะต้องนำสินค้าของเราไปได้ไกลแน่นอนนะคะ รวมถึงที่นี่เป็นบริษัทของคนไทยที่สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ของแนนก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแนนฝากด้วยนะคะ บาบิโกะสวยได้ง่ายๆ เพียงช็อตเดียวค่ะ